เงือกงูผี หลอนกินคน มนุษย์สร้างสังคม และอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเพื่อการอยู่รอด และเพื่อเกื้อกูลต่อกัน แต่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในป่าที่ห่างไกลจากหมู่บ้านอื่นๆ ก็ได้กลายเป็นหมู่บ้านร้าง ชาวบ้านพากันหนีตายเอาตัวรอด และบางส่วนก็พากันอพยพไปอยู่ในที่อื่น เนื่องจากมีโรคระบาดที่ไม่อาจจะรักษาให้หายขาดได้ และมันได้ฆ่าเอาชีวิตของชาวบ้านไปหลายคน ผู้ใหญ่สิงห์ที่เป็นผู้นำหมู่บ้าน ก็ได้ตัดสินใจพากลุ่มชาวบ้านที่เหลืออยู่ ออกเดินทางไปหาถิ่นฐานเพื่อตั้งรกรากใหม่ โดยที่ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่สิงห์กับพรรคพวกของตัวเอง คือนายมนกับนายดำ ได้เดินทางออกสำรวจมาบ้างแล้วก่อนหน้านี้ เอาละพวกเอ็งทุกคน การเดินทางครั้งนี้จะกินเวลาถึงสามวันสามคืน ข้าอยากให้ทุกคนอดทน และจำเป็นที่เราจะต้องว่ายข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่งไปด้วย ใครที่มีลูกหรือคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น ให้ขึ้นแพที่พวกเราได้เตรียมเอาไว้ เอาละ ออกเดินทางกันเถอะ ขอให้พวกเอ็งตามข้ามา อย่าได้คลาดสายตา และที่สำคัญ หากต้องการจะปลดทุกข์หรือหยุดพักด้วยความเหนื่อยล้าแบบไหน พวกเอ็งทุกคนต้องบอก ห้ามไม่ให้พวกเอ็งหยุดพักกันเอง แล้วตามมาทีหลัง ข้าบอกได้เลยว่า มันอาจจะทำให้พวกเราไม่ได้เจอกันอีก เมื่อผู้ใหญ่สิงห์พูดจบแล้ว ชาวบ้านก็หยิบข้าวของขึ้นสะพาย บางคนก็เตรียมลากเกวียนที่มีอยู่ เพื่อช่วยกันขนข้าวของที่จำเป็น ผู้ใหญ่สิงห์และเมีย นายมนกับนายดำ ก็เป็นคนนำออกเดินทางก่อน ทั้งสามคนได้นำทางชาวบ้านไปตามเส้นทางที่เคยออกสำรวจมา ซึ่งการเดินทางก็เป็นไปอย่างราบรื่นมาตลอด ในคืนแรก ทุกคนได้ค้างคืนกันที่บริเวณใกล้กับริมแม่น้ำ ซึ่งผู้ใหญ่สิงห์ได้บอกกับชาวบ้านทุกคนว่า เมื่อข้ามแม่น้ำแห่งนี้ไป และเดินต่อไปอีกหนึ่งวัน ก็จะพบกับบริเวณที่ราบใกล้กับป่าเขาสูง ที่มีน้ำตกอยู่ห่างออกไปไม่ไกล เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ชาวบ้านต่างล้วนมีกำลังใจ และคิดว่าพวกเขากำลังจะได้หนีมาจากความโหดร้ายของโรคระบาดแล้ว แต่แท้ที่จริง พวกเขากลับไม่รู้เลยว่า กำลังจะต้องเจอกับอะไร และมีบางสิ่งได้เฝ้ามองพวกเขาตั้งแต่ที่พวกเขาย่างกรายมาริมแม่น้ำแล้ว ค่ำคืนนี้ขอให้พวกเองพักผ่อนกันให้เต็มที่ นอนหลับให้เต็มอิ่ม เพราะแม่น้ำนี้มีส่วนที่ลึกและเชี่ยวพอควร แพที่เอามาก็ให้ช่วยกันเอาข้าวของและเด็กไปแพซะก่อน คืนนี้พักผ่อนกันเถอะนะ ข้าขอบใจพวกเองทุกคนมากที่อดทนและทำตามที่ข้าบอก คำพูดของผู้ใหญ่สิงห์ทำให้ชาวบ้านรู้สึกสบายใจ และดีใจที่ได้ผู้ใหญ่สิงห์ซึ่งเป็นคนที่น่าเคารพนับถือเป็นผู้นำของพวกเขา และมีความหวังอย่างมากว่าพวกเขาจะทิ้งอดีตไว้และไปเริ่มใหม่ได้จริงๆ รุ่งอรุณมาเยือนเป็นสัญญาณเตือนให้ทุกคนเริ่มต้นออกเดินทางอีกครั้ง แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวอยู่นั้น นายมนก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหาผู้ใหญ่สิงห์ ผู้ใหญ่ เกิดเรื่องแล้ว แพลำหนึ่งพังได้ยังไงก็ไม่รู้ ผู้ใหญ่สิงห์รีบตามนายมนไปดูแพที่ได้วางและผูกเชือกเอาไว้ที่ริมแม่น้ำที่ห่างออกไปจากบริเวณที่ชาวบ้านพักกันไม่ไกล แพลำหนึ่งพังเสียหายอย่างหนัก ใช้การไม่ได้โดยที่ไม่รู้สาเหตุและไม่มีชาวบ้านคนไหนรู้เลย ในขณะเดียวกัน ก็มีเสียงร้องโวยวายดังขึ้น ผู้ใหญ่สิงห์นายมน รีบหันไปดูตามเสียงร้อง ก็เห็นว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งกำลังถูกบางสิ่งบางอย่างลากอยู่ในแม่น้ำ ชาวบ้านที่ลงไปแล้วเมื่อเห็นเหตุการณ์แบบนั้น ต่างก็พากันวิ่งหนีขึ้นมาบนฝั่ง แต่บางคน ก็ถูกบางสิ่งที่ปรากฏกายขึ้นมาให้เห็น มันมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์แต่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว มีแขนและลำตัวยาวลงไป ไม่มีขา มันเป็นอมนุษย์หรือที่เรียกกันว่าเงือกงูผีนั่นเอง มันมีจริงสินะไอ้มนเอ็งรีบไปช่วยชาวบ้านเดี๋ยวข้าจะรีบตามไป นายมนรีบวิ่งไปหาชาวบ้านสมทบกับนายดำ ที่กำลังช่วยเหลือชาวบ้านบางส่วนให้ขึ้นมาจากน้ำและพยายามใช้มนต์คาถาที่ตัวเองมีไล่พวกเงือกงูผีให้อยู่ห่างออกไป ทางด้านของผู้ใหญ่สิงห์ก็รีบคว้าเชือกและลากเอาแพมารวมกับกลุ่มชาวบ้าน ก่อนจะรีบบอกเมียของตัวเองให้ทำตามอย่างที่ตกลงกันเอาไว้ เอ็งรีบพาเด็กและคนแก่ออกห่างจากริมแม่น้ำนี่ซะแล้วซ่อนตัวอย่างที่พี่เคยบอกเมื่อถึงเวลาพี่จะไปตามหาเอ็งก่อไฟเอาไว้แล้วพี่จะตามไป ไปเอ็งรีบไปได้แล้ว เมียของผู้ใหญ่สิงห์ทำตามที่ผู้ใหญ่สิงห์บอก แม้จะอาลัยและห่วงผู้ใหญ่สิงห์แต่ชีวิตอีกหลายชีวิตก็สำคัญ ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่สิงห์ได้คาดการเอาไว้ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เพราะได้ยินและรับรู้มานานถึงตำนานของเงือกงูผีแต่ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริง ไอ้มนเดี๋ยวเอ็งไปกับข้าส่วนไอ้ดำกับคนที่เหลือพวกเอ็งอย่าได้ให้มันทำร้ายแพนี้อีกเป็นอันขาด พวกเราต้องการใช้มันในการข้ามไป ถ้าหากมันย่ำกรายขึ้นมาเอ็งรู้ใช่ไหมไอ้ดำว่าต้องทำยังไง ไม่ต้องห่วงนะผู้ใหญ่ข้าจำได้ดีที่ผู้ใหญ่เคยบอกผู้ใหญ่กับเอ็งไอ้มนข้าขอให้โชคดี บทสนทนาจบลง ผู้ใหญ่สิงห์พนมมือขึ้น ท่องคาถาบางอย่างก่อนจะปรากฏอักขระทั่วร่างกายของผู้ใหญ่สิงห์ ไอ้มนเองก็ทำแบบเดียวกัน ทั้งสองเป็นพรานที่มีวิชาอาคมพอตัว แต่ไม่อาจจะต่อสู้ได้เพียงลำพัง หากไม่ได้รับการช่วยเหลือ ส่วนไอ้ดำเอง ก็คอยสวดส่งพลังอยู่ทางด้านบนบก พรานผู้มีอาคมทั้งสอง ค่อยๆย่างเท้าลงไปในน้ำอย่างระวัง เพราะทันทีที่ลงไปสู่พื้นที่ของเงือกงูผีพวกเขาย่อมเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ ผู้ใหญ่สิงห์และไอ้มน เดินลงไปในน้ำลึกมากขึ้นเรื่อยๆและถูกล้อมไปด้วยพวกเงือกงูผีที่ยังคงหยั่งเชิง ว่ายวนไปวนมาใกล้กับพวกเขาทั้งสองคน ผู้ใหญ่สิงห์หันไปมองไอ้มน มันเป็นสัญญาณบอกอะไรบางอย่าง ผู้ใหญ่ แน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้ ถ้าข้าไม่ทำแล้วใครจะทำ มันดุร้ายยิ่งกว่าที่พวกเอ็งคิดเมื่อตอนยังเด็กข้ามั่นใจแล้วว่าพวกมันนี่แหละที่พรากเอาชีวิตของครอบครัวข้าไป เพราะอย่างนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่วันนี้ข้ากับพวกมันจะได้สะสางชำระแค้นที่มีต่อกัน ในอดีตผู้ใหญ่สิงห์ต้องสูญเสียพ่อพี่ชายและน้องสาวไปอย่างไม่มีวันกลับมา ด้วยความไม่รู้และความไร้เดียงสา แต่ก็จำได้ดีว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุและทุกคน ต่างช่วยเหลือเขา แต่แล้วเมื่อได้เห็นพวกเงือกงูผีใกล้ๆผู้ใหญ่สิงห์ก็ต้องตกตะลึง เพราะพวกมัน ที่มาเวียนว่ายใกล้ๆต่างมีหน้าตาเป็นอมนุษย์ที่ละม้ายคล้ายกับครอบครัวของผู้ใหญ่สิงห์ที่จากไป แต่ในตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว มนต์อาคมที่พวกเขาสวดก่อนลงมาคงเป็นโล่ได้ไม่นาน ผู้ใหญ่สิงห์จึงได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ต้องทำ ผู้ใหญ่สิงห์หันไปพยักหน้าให้กับนายมน ก่อนจะสูดเอาลมเข้าปาก และดำดิ่งลงไปในน้ำ นายมนพนมมือขึ้น ว่าคาถาที่คล้องกับคาถาของนายดำ ก่อนที่แสงของบางอย่าง จะค่อยๆปรากฏขึ้นมาจากใต้น้ำ และส่งผลทำให้นายมน ถูกแสงนั้นห่อหุ้มลอยขึ้นกลับสู่ริมแม่น้ำ ส่วนทางด้านของผู้ใหญ่สิงห์เองก็อยู่ใต้น้ำและได้เผชิญหน้ากับเหล่าเงือกงูผีทั้งสาม ก่อนที่เงือกงูผีทั้งสามจะว่ายพุ่งเข้าไปหาผู้ใหญ่สิงห์ด้วยความรวดเร็ว พวกมัน ต่างเข้าไปดึงร่างของผู้ใหญ่สิงห์ และกัดไปที่ตามร่างกาย ผู้ใหญ่สิงห์ที่ใกล้จะหมดลมเพราะอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานาน ก็ได้หลับตาลง และว่าคาถาในใจ จนบังเกิดเป็นมนต์คาถาอันศักดิ์สิทธิ์และได้รับพลังจากนายมนกับนายดำช่วยด้วย ส่งให้มนต์นั้นทำให้พวกเงือกงูผีเหมือนถูกแผดเผาไหม้ทั้งเป็นใต้น้ำและพวกมัน ก็ดีดตัวลอยขึ้นกลางอากาศด้วยความเจ็บปวดทรมาน ก่อนจะค่อยสลายหายไป ในขณะที่ลอยอยู่ แม่น้ำที่ก่อนหน้านี้เชี่ยวกราดแล้วไหวไปมาอย่างรุนแรง ก็สงบนิ่งลงอย่างเหลือเชื่อ ไร้ซึ่งผู้ใหญ่สิงห์ที่จะกลับคืนมา นายมนกับนายดำรู้ดีว่าผู้ใหญ่สิงห์ยอมสละตัวเองและได้คุยกับพวกเขาเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แม้จะเสียใจ แต่ก็เคารพในการตัดสินใจของผู้ใหญ่สิงห์ จึงได้ทำตามที่ผู้ใหญ่สิงห์ขอเอาไว้ก่อนหน้านี้ หนึ่งวันหนึ่งคืนที่มีเวลาให้พวกเอ็งข้ามแม่น้ำไปหาเมียลูกข้าให้เจอด้วยนะ ข้าจะอยู่ในน้ำนั้น คอยคุ้มครองดูแลพวกเอ็งเอง ให้พวกเอ็งเดินทางผ่านไปอย่างปลอดภัย ผู้ใหญ่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง นั่นสิทำไมผู้ใหญ่จะต้องลงไปอยู่ในนั้นน่ะ ก็หมายความว่าฝากลูกกับเมียข้าด้วย และเมื่อถึงเวลาพวกเอ็งจะเข้าใจเองข้าเต็มใจที่จะช่วยเหลือพวกเอ็ง ข้าตัดสินใจแล้ว อย่าได้ขัดศรัทธาของข้าเลย คำพูดของผู้ใหญ่ในวันนั้น ยังตราตรึงอยู่ในใจของนายมนกับนายดำเสมอมา จนมาถึงวันนี้ที่เมียและลูกของผู้ใหญ่สิงห์รวมถึงชาวบ้านทุกคน ก็ได้เดินทางมาถึงพื้นที่ที่ตั้งถิ่นฐานรกรากแห่งใหม่ ชาวบ้านทุกคน ก็ยังระลึกถึงผู้ใหญ่สิงห์ที่เสียสละเพื่อพวกเขาทุกคนอยู่เสมอ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าเงือกงูผีนั้นมีอยู่จริง ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่สิงห์จะตัดสินใจเช่นไร คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ